เรียนให้ทราบว่าเรื่องนี้มันมาเกิดขึ้นจากที่เราให้เหตุผลไปก่อนหน้านี้นะครับว่าสมควรจะยกเลิก MOU สองห้าสี่สามเนี่ยมีทั้งหมด แปด ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งเนี่ย MOU สองห้าสี่สามเนี่ยได้มีการกำหนดแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน ซึ่งจัดทำโดยฝรั่งเศสแต่เพียงฝ่ายเดียว ให้มาอยู่ใน MOU สองห้าสี่สาม ข้อหนึ่งคอควาย แล้วแอบอ้างว่าเป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันสยามฝรั่งเศส ในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ และ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ทั้งทั้งที่ไม่มีฝ่ายสยามเป็นผู้ลงนามรับรองมาก่อน และแผนที่ฉบับนี้เป็นแผนที่ที่ขีดเส้นเขตแดนผิด หมายถึงว่าในภูมิประเทศที่วาดขึ้น มีการวาดเส้นเขตแดนรุกล้ำเกินขอบหน้าผาสันปันน้ำในระวังดงรัก ผมขอย้ำนะครับ จะมาอ้างเรื่องแผนที่ระบบไหน ระบบทรงกระบอกระบบที่เป็นวางฉายบนหน้ากระดาษไม่เกี่ยวนะครับ เกี่ยวข้องกับเส้นเขตแดนผิด และใน MOU สองห้าสี่สาม มีการนำแผนที่ฉบับนี้มาอ้างเอาไว้ว่าเป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันสยามฝรั่งเศส ซึ่งจะกลายเป็นผลงานสุดท้าย ที่เสมือนว่าไทยและสยาม ขออภัยสยามและฝรั่งเศสยอมรับตามนี้เป็นข้อยุติซึ่งอันตรายอย่างยิ่ง นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง MOU สองห้าสี่สาม ได้มีความต่อเนื่องโดย ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ซึ่งกำหนดเอาไว้ในหลายข้อนะครับ เช่นข้อ หนึ่งจุดสาม หรือข้อ สิบเอ็ด ขั้นตอนข้อ สี่ ในขั้นตอนที่สอง และข้ออื่นๆ สรุปก็คือว่ามีการกำหนดแผนที่ฉบับใหม่ให้อ้างอิงตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนด้วย ซึ่งเราก็เห็นว่าเป็นการล็อกสเปคอยู่ดีครับ นี่คือข้อที่สอง ข้อที่สาม พอมีกลไก เจ บี ซี กัมพูชาก็อาศัยสิทธิ์อ้างเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนรุกล้ำแผ่นดินไทยจริงในทางปฏิบัติ อย่างน้อย สิบเอ็ด จุดที่กองทัพภาคที่สอง สิบเจ็ด จุดที่จันทบุรีตราดสระแก้วก็บ้านหนองหญ้าแก้วบ้านหนองจาน อ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนโดยคำแถลงของกัมพูชาทุกครั้งที่ลุกล้ำก็อ้างแบบนี้นะครับ ประการที่สี่นะครับ MOU สองห้าสี่สาม เนี่ยกำลังเปลี่ยนหลักการใหม่ โดยการให้ประเทศไทยกำลังถูกตีความว่าเรากำลังจะสละหลักขอบหน้าผาไปเป็นสันปันน้ำในวิธีอื่น เช่นอาจจะหมายถึงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนก็ได้ ในประเด็นนี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เราเพิ่งค้นพบคำติง หรือว่าคำคัดค้านของฝ่ายไทยในคดีปราสาทพระวิหาร วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์ห้า ว่า ถ้าไม่นับเรื่องแผนที่ ที่ฝรั่งเศสทำฝ่ายเดียวแล้วนี่ฝรั่งเศสประธานฝ่ายฝรั่งเศส ยอมรับให้ใช้สันเขาที่มองจากตีนภูเขา ขึ้นมาเป็นเส้นพรมแดนระหว่างสยามฝรั่งเศส ไม่ใช่สันปันน้ำหลังขอบหน้าผานะครับ ไม่ใช่หาไลด้าใหม่ ให้ยึดเฉพาะ สิ่งที่มองเห็นจากตีนเขาและต้องเห็นด้วยได้ด้วยตา ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนหลักการใหม่ จะหาสันปันน้ำตามภูมิศาสตร์ที่แท้จริง จะหาสันปันน้ำตามไลด้าเลเซอร์ ซึ่งไม่ใช่เจตนารมณ์ของคนร้อยปีก่อนนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าเขาไม่มีเครื่องมืออย่างนี้นะครับ เขามีการแบ่งเขตแดนและยุติด้วยการใช้ขอบหน้าผา นั่นก็คือประการที่สี่ที่เราเห็นว่ากำลังเปลี่ยนหลักการใหญ่ ข้อที่ห้าก็คือขัดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษที่ว่าเราไม่ยอมรับอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับแต่ว่ามีการนำแผนที่ฉบับนี้ มาใส่เอาไว้ใน เอ็ม โอ ยู และ ที โอ อาร์ ทั้งๆที่ศาลโลกไม่ได้ตัดสินยอมรับแผนที่ฉบับนี้ซึ่งผิด และเส้นเขตแดนฉบับนี้ซึ่งผิด แต่มาอยู่ใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทั้งที่ศาลโลกไม่ได้ตัดสินนะครับประการที่หกรัฐธรรมนูญกัมพูชาล็อกสเปคให้ใช้แผนที่หนึ่งต่อ สองแสน อย่างเดียวโดยไม่ใช้ดุลพินิจอย่างอื่นนะครับ ข้อเจ็ดสุดท้ายก็คือ ทุกครั้งกัมพูชาก็ยังลุกล้ำอยู่และพยายามให้เกิดข้อพิพาทในทางปฏิบัติ หากมีข้อพิพาทอื่นใดเขาก็จะใช้วิธีชวนศาลโลกชวน ยู เอ็น มาช่วยวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับ และข้อแปดสุดท้ายก็คือวันนี้ที่เรากำลังพูดถึง นิติกระบวนการทั้งหมด อาจจะผิดกฎหมายตั้งแต่แรก นะครับ ผมขอทวนอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าคิดว่ามี เอ็ม โอ ยู เท่านั้นเราถึงจะมีการตกลงกันได้ ข้อตกลงสยามฝรั่งเศสเสร็จสิ้นไปหนึ่งร้อยสิบแปดปีที่แล้ว ยุติไปหมดแล้วครับ เราถึงมีหลักเขตได้ตั้งแต่หลักเขตที่หนึ่ง ถึงหลักเขตเจ็ดสิบสาม แม้ไม่มี เอ็ม โอ ยู หลักเขตนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงทั้งสิ้นเราเพียงแค่หาสิ่งที่มีอยู่แต่เดิม ขอย้ำนะครับเราหาสิ่งที่มีอยู่แต่เดิมไม่ใช่ทำการสำรวจหาสันปันน้ำใหม่ และเมื่อเราทำเช่นนี้แล้ว มันมีจุดหนึ่งที่ไม่มีหลักเขตเลย คือช่องสงามถึงช่องบกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรเราตรวจสอบคำติงหรือคำคัดค้านของฝ่ายไทยวันที่สองกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์ห้าสรุปได้ว่า พื้นที่ระวางดงรัก ให้ใช้ หน้าผาเป็นเส้นเขตแดนไม่ใช่สันปันน้ำโดยไลด้าที่จะรุกเข้าไปเกินหน้าผาหรือสันปันน้ำส่วนอื่นที่อาจจะสูงกว่าหน้าผานะครับ จบแค่ขอบหน้าผา อันนี้เห็นได้จากการวิเคราะห์และคำคัดค้านของฝ่ายไทยวันที่สองกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์ห้าเท่านั้นแต่บัดนี้ ขอย้ำว่าจะทำหลักเขตนะครับแถวนี้ และมันอาจถูกตีความว่าเรากำลังยึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนหรือไม่ซึ่งอันตรายอย่างมากนะครับยิ่งใช้ไลด้าอาจจะเสี่ยงยิ่งกว่าเดิมที่อาจจะไม่ใช่ขอบหน้าผาอีกต่อไป ซึ่งบริเวณนี้แหละคือสิ่งที่เรากำลังห่วงในขณะนี้ และย้ำอีกทีหนึ่งว่า ถ้าประเทศไทย ยังเดินหน้าอยู่ในขณะนี้ เสียเปรียบในทางปฏิบัติมา ยี่สิบห้า ปีครับนี่คือ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ แต่บัดนี้เนี่ยเรากำลังพบว่า MOU สองห้าสี่สาม ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับขออนุญาตขยับนี้ เรามามีข้อสังเกตว่า ลายเซ็นนำเข้าเสนอคณะรัฐมนตรี จะเห็นได้ว่า ข้อเสนอ ถึงนายกรัฐมนตรีนะครับเห็นควรอนุมัติข้อเสนอของกตคือกระทรวงการต่างประเทศและนำเรื่องเสนอเข้าครม.เพื่อทราบต่อไป มีคำสองคำนะครับ ขอนายกอนุมัติและ ขอเข้าครม.เพื่อทราบ ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีลงนามวันที่สิบสองมิถุนายนสองห้าสี่สามว่าอนุมัติ วันที่สิบสองนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าครม.จึงถูกตีความได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีอนุมัติตามข้อเสนอของกระทรวงการต่างประเทศด้วยตัวท่านเองหรือจะแปลว่าได้ด้วยว่าท่านอนุมัติให้เสนอเข้าครม.เพื่อทราบ นี่คือข้อที่เกิดขึ้น แต่ปัญหาคือมันไม่ได้มีการเสนอเข้าครม.เพื่ออนุมัติเห็นไหมครับ คำถามประเด็นนี้ ตกลงเพื่อทราบหรือไม่และผลลัพธ์เป็นอย่างไร ผมเรียนให้ทราบว่าพอเราไปคลิก ในเว็บไซต์ ของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และบอกเลยว่าเอกสารลำดับที่ สี่สิบแปด ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าสี่สาม ระบุเอาไว้ว่า ผมอ่านให้ฟังนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบรายงานผลการประชุมกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาครั้งที่สอง และบัญชาการของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการอนุมัติให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะประธานกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือฝ่ายไทยวงเล็บฝ่ายไทยลงนาม MOU สองห้าสี่สาม แสดงว่าคณะรัฐมนตรีแค่รับทราบนะครับ ยังไม่ได้อนุมัติ
กลายเป็นว่าท่านนายกอนุมัติโดยที่ไม่มีมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติ คณะรัฐมนตรีแค่รับทราบเท่านั้น แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นเอกสาร ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถือเป็นกฎหมายประเภทหนึ่งนะครับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า หมวดหนึ่งเรื่องที่เสนอต่อคณะรัฐมนตรี ข้อเจ็ดเรื่องที่เสนอต่อคณะรัฐมนตรีมีดังต่อไปนี้วงเล็บเจ็ดเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันนี้เป็นหมวดที่หนึ่งนะครับ ในส่วนที่สองนี้ระบุว่าประเภทของเรื่องนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีข้อที่แปดเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เช่นและระบุเช่นนี้นะครับการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศการแต่งตั้งย้ายถอดถอนทูตกงสุลการเป็นสมาชิกขององค์กรหรือสถาบันระหว่างประเทศและอื่นๆในตรงนี้แหละครับ บัดนี้เนี่ยเราอยู่ในกรรมาธิการพบว่าอธิบดีกรมสนธิสัญญา ท่านระบุว่า MOU สองห้าสี่สาม เป็นสนธิสัญญานะครับ ก็แปลว่าเข้าเกณฑ์อยู่ในระเบียบสำนักนายกที่ต้องปฏิบัติการเสนอต่อเข้าครม.และ คนก็อาจจะบอกว่าเสนอเข้าครม.เพื่อทราบหรือเพื่อพิจารณากันแน่ ก็ได้ปรากฏเอกสารวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าสามห้า มีมติคณะรัฐมนตรี ให้สัญญาระหว่างประเทศให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาครับ ในมติครั้งนั้นลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าสามห้า ระบุเอาไว้ว่าให้ส่งให้ให้ส่งเรื่อง ให้กระทรวงการต่างประเทศพิจารณาเสนอความเห็นประกอบการพิจารณา ของคณะรัฐมนตรีทุกครั้งทุกครั้งนะครับคืออะไรครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นข้อความตกลงระหว่างกับต่างประเทศทำอนุสัญญาสนธิสัญญาต่างๆในกรณีที่ต่างประเทศได้ติดต่อทางกระทรวงทบวงกรมอันอื่นใดโดยตรงก่อนนำเสนอเข้ารัฐมนตรีให้ทางทบวงกรมนั้นให้ส่งเรื่องให้กระทรวงการต่างประเทศพิจารณาเสนอความเห็นประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีทุกครั้ง นั่นแปลว่าไม่ได้แจ้งเพื่อทราบนะครับพิจารณาแปลว่าต้องเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบก็แปลว่าการลงเพื่อทราบโดยมติครม.ปี สองห้าสี่สาม นั้นเนี่ย เป็นการกระทำขัดต่อมติคณะรัฐมนตรีเอง ขัดต่อระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเอง และข้อสำคัญ MOU สองห้าสี่สี่ นำเสนอเข้าครม.พิจารณานะครับและเห็นชอบแต่ MOU สองห้าสี่สาม ไม่มีครับ ประการถัดมาก็คือนิติกระบวนการที่เป็นปัญหาและอาจจะเป็นปัญหาอย่างยิ่งนะครับก็คือผู้ลงนามครับ
อ้าวฝนตกอ่ะ
ขณะนี้มีผู้ลงนามคือ
โอ้
รัฐบาลไทยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งยังครม.ยังไม่ได้ให้ความเห็นชอบนะครับมีแค่นายกสั่งการไปเฉยๆและนายวาคิมฮงที่ปรึกษารัฐบาลผู้รับผิดชอบกิจการชายแดน สำหรับประเด็นนี้เนี่ย เรามีข้อห่วงใยว่าอาจจะขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญครับ เมื่อกระทรวงการต่างประเทศยอมรับว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เป็นสนธิสัญญา เพราะ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ในขณะนั้นบัญญัติเอาไว้ในมาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ ในการทำหนังสือสัญญาสันติภาพสัญญาสงบศึกและสัญญาอื่นกับนานาประเทศหรือกับองค์การระหว่างประเทศ สัญญาใดมีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตหรือเขตอำนาจแห่งรัฐหรือจะต้องออกพระราชบัญญัติให้เป็นไปตามสัญญาต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา ผมเรียนให้ทราบว่านอกจากประเด็นนี้แล้วจะมาอ้างประเพณีปฏิบัติไม่ได้นะครับสืบเนื่องมาจากในรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันในมาตราหกเขียนเอาไว้ว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดกฎหมายกฎหรือข้อบังคับ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้บทบัญญัตินั้นเป็นอันบังคับใช้ไม่ได้ครับ และ ถ้ากรณีจะใช้ประเพณี นะครับ จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขว่า ในส่วนนั้นจะต้องไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับใช้ แก่กรณีใดแต่กรณีนี้ไม่เกี่ยวนะครับ จะไปลดพระราชอำนาจไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ทำให้เรามาสืบค้นว่าบันทึกความเข้าใจ ซึ่งผมขอย้ำนะครับกระทรวงการต่างประเทศบอกเองว่ามีสถานภาพเป็นสนธิสัญญา และไม่ได้มีพระประมาภิไธย ไม่ได้มีประกาศพระบรมราชโองการ ไม่ต้องพูดถึงข้อเสียนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องการ ละเมิด เอ็ม โอ ยู อย่างร้ายแรงโดยกัมพูชาที่ต้องยกเลิกทันทีเนี่ย ด้วยตัว เอ็ม โอ ยู เองเนี่ยก็อาจจะผิดกฎหมายตั้งแต่แรกครับ เพราะไม่มีมติคณะรัฐมนตรี ในการเห็นชอบ และพระมหากษัตริย์จะทรงลงพระปรมาภิไธยไม่ได้เพราะอำนาจพระราชอำนาจนั้นจะต้องทำผ่านกระบวนการ ทางการบริหารหรือคณะรัฐมนตรีหรือรัฐสภาเมื่อไม่มีก็ไม่มีการประกาศเป็นพระบรมราชโองการในการประกาศลงราชกิจจานุเบกษา เราจึงเห็นว่ากรณีนี้ อาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญตั้งแต่แรก ขัดต่อมติคณะรัฐมนตรีตั้งแต่แรก ขัดต่อระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ในการนำเสนอเข้าครม.ปี สองห้าสามห้า ตั้งแต่แรก เมื่อ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ต่างจาก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ และไม่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เรามีความเห็นว่าสิ่งที่ได้กระทำทั้งหมด มันเสร็จสมบูรณ์โดยผิดกฎหมายไปหมดแล้ว เพราะก่อนการลงนามนั้นจะต้องทำถูกต้องตามกฎหมายเสียก่อน แต่นี่ไปลงนามหลังจากการกระทำผิดไปหมดแล้วเนี่ย ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ เมื่อผิดกฎหมายแล้วเนี่ยคำถามคือ ตอนนี้โดยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยได้ประกาศแล้วว่าจะทำการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ โดยการทำประชามติ ตามการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภา โจทย์สำคัญคือเมื่อเราค้นพบความจริงว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม อาจจะขัดต่อกฎหมายและเป็นโมฆะท่านจะเอาสิ่งที่เป็นโมฆะและขัดต่อกฎหมายไปทำประชามติได้หรือไม่ และจะเป็นเรื่องที่สิ้นงบสิ้นงบประมาณไปโดยใช่เหตุหรือไม่ สิ้นเปลืองงบประมาณหรือไม่โดยใช่เหตุ ที่ไปทำเรื่องที่ผิดกฎหมาย ซึ่งกระทำไม่ได้ด้วยตัวมันเองนะครับ อยากจะร้องขอท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความกระจ่างแจ้งและตรวจสอบให้ดี ก่อนที่จะมีการใช้งบประมาณกับการทำประชามติในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งตัวท่านอาจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการใช้งบประมาณในสิ่งที่ผิดกฎหมายเหล่านั้น ที่ได้กระทำความผิดไปแล้วและไม่ชอบตั้งแต่ต้น และในกรณีเช่นนี้เนี่ยเมื่อความจริงปรากฏเช่นนี้นะครับ รัฐบาลก็ควรต้องประกาศให้ยุติการใช้ เอ็ม โอ ยู เพราะไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีครับ และเห็นว่าเรื่องนี้รัฐบาลผมแถลงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำหนังสือเป็นทางการให้รัฐบาลรับทราบ ท่านต้องยุติและยกเลิกด้วยตัวเอง เอาไปทำประชามติไม่ได้ครับ เพราะว่ามันยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายตามขั้นตอนครับ ในส่วนนี้ผมก็มีสองเรื่องในวันนี้ที่ต้องชี้แจงนะครับ